สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนะครับชื่อนายวรวิทย์ล่มแสงครับ
ผมนายมินทรารักคายครับ
พวกผมทั้งสองคนนะครับเป็นนักศึกษาจากสาขาการท่องเที่ยวระหว่างประเทศครับคณะวิทยาการการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับ ปีนี้นะครับเป็นปีแรกเลยครับผมที่ผมได้เข้ามามีส่วนร่วมในชุมชนครับ โดยการนำเสนอไอเดียสร้างสินค้าเป็นของที่ระลึกครับผม
และพวกเราก็ได้เพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าเพิ่มเติมให้กับทางชุมชนครับ ทั้งนี้สิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้พวกเราได้รู้จักแล้วก็ใกล้ชิดกับชุมชนมากยิ่งขึ้นครับ และได้นำความรู้ที่ได้จากในห้องเรียนเนี่ยมาประยุกต์ใช้จริงครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชฎาพรพิวงศ์นะคะ นักศึกษาจากสาขาการจัดการการท่องเที่ยวระหว่างประเทศ คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามค่ะ ในปีนี้นะคะ พวกเรากลุ่มเด็กทัวร์หกเจ็ด ได้เข้ามามีส่วนร่วมทำงานร่วมกับชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยชุมชนหนองอ้อนะคะอำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยค่ะ โดยพวกเรานะคะได้นำเศษวัสดุเหลือใช้จากในชุมชนนะคะนำไปแปรรูปเป็นสินค้า เพื่อเสริมสร้างรายได้ให้กับชุมชนค่ะ และพวกเรานะคะมีไอเดียนะคะทำเป็นกระเป๋ามงคลเรียกทรัพย์ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ พวกเรายังได้เข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยสอนการจัดทำบัญชีครัวเรือนนะคะ และช่วยจำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มต่างๆด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอนุนเทียนสั้นครับ เป็นประธานชมรมไทยครั่งบ้านก้อน้อย และก็เป็นที่ตั้งชมรมท่องเที่ยวในชุมชนตำบลหนองอ้อ อำเภอศรีสัตว์ จังหวัดสุโขทัย และก็ได้มีเรียนเรียนเรียนรู้ของชุมชนไทยครั่งบ้านก้อน้อย แหล่งเรียนรู้นี้มีผ้าโบราณ มีของเก่าของสะสมของชุมชนไทยครั่งครับ ปีนี้เป็นปีแรกครับที่ทางธนาคารออมสินและมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ได้มาสนับสนุนโครงการการส่งเสริมเฮ็ดจิตรกรรมทำกระเป๋าจากเหลือจากวัสดุของผ้าเป็นกระเป๋าใส่เหรียญเงินเรียกทรัพย์ให้ชุมชนนักศึกษาและอาจารย์ได้มาสนับสนุนในการทำบัญชีครัวเรือนและการทำค่ายออนไลน์ครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามและธนาคารออมสินที่ให้เด็กๆและคณะอาจารย์ได้มาสนับสนุนการเฮ็ดจิตรกรรมของในชุมชน และให้มีคนรู้จักชุมชนไทยครั่งมากขึ้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชริดาคำรุ่น นักศึกษาสาขาการจัดการการท่องเที่ยวระหว่างประเทศ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม เป็นตัวแทนกลุ่มเด็กทัวร์หกเจ็ดกล่าวขอบคุณ โครงการออมสินยุวพัฒน์รักษ์ถิ่น โดยธนาคารออมสินที่ให้โอกาสนักศึกษาได้เข้ามาเรียนรู้ ใช้ความรู้ความสามารถมาพัฒนาพื้นที่ร่วมกับชุมชน ซึ่งเป็นประสบการณ์การเรียนรู้นอกสถานที่ที่มีคุณค่าเป็นอย่างมาก และขอขอบคุณทางชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนหนองอ้อ อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้มาเรียนรู้แลกเปลี่ยน ประยุกต์ใช้จากสถานที่จริง นอกจากนี้ยังได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี ขอบคุณมา ณ ที่นี้ค่ะ